วิธีแจงยอดนะคะ เราก็มาที่แจงยอดนะคะ แจงยอด พี วี ตรงนี้เลยนะคะ อ่า แตะไปที่แจงยอดเลยค่ะนะคะ แจงยอดนะคะ แล้วเราก็แจงยอดด้านล่างนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า แตะไปเลยนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ เรามาใส่รหัสสมาชิกเลยค่ะนะคะ เราใส่รหัสสมาชิกที่เราจะแจงยอดเลยนะคะ อ่า ใส่ลงไปนะคะ อ่า อันนี้นะคะ และเราก็ กดค้นหา อ่า กดค้นหานะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วว่าเราก็ดูก่อนนะคะว่ารหัสกับ อ่า ชื่อเนี่ยตรงกันไหม ถ้าตรงกันแล้วนะคะ เราก็ใส่ยอดไปนะคะ ว่าเราจะโอนไปที่เท่าไหร่นะคะ อ่า นี่ไปนะคะ ยอดที่เท่าไหร่ อ่า ยี่สิบนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ ให้เลือกนะคะว่าเราจะเพิ่มตำแหน่ง นะคะ หรือว่ารักษายอดนะคะ หรือว่าโฮคะแนนนะคะ อ่า นะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อ เมื่อเราเลือกเรียบร้อยแล้ว อ่า ในที่นี้เลือกโฮนะ นะคะ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตรงนี้เลย ตรวจสอบนะคะ กดตรวจสอบค่ะ เขาก็จะให้เราใส่รหัสนะคะ ให้เราใส่รหัสตรงนี้ค่ะ ช่องว่าง รหัสมาจากไหน ด้านหน้าเนี่ยแหละค่ะ เอามาใส่ข้างหลังนี้นะคะ เอามาใส่ด้านหลังนะคะ อ่า อ่า กีจะใส่ให้ดูเลยนะ ห้า หนึ่ง เก้า สาม อ่า จากนั้นนะคะ เราก็กดบันทึก นะคะ พอกดบันทึกปุ๊บนี่ค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เห็นเลยนะคะ ว่าแจงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า นี่แหละค่ะ อันนี้คือวิธีการแจงยอดนะคะ และถ้าเราจะดูนะคะ ว่าเราแจงยอดไปไหนบ้างนะคะ ก็สามารถจะมาดูได้นะ ก็ไปที่แจงยอดนี่แหละนะคะ ก็ไปตรงแจงยอดนี่แหละ เออ เอ๊ะ เมื่อกี้นี้แจงยอดไปที่ไหนนะ อ่า ดูเลยนะคะ เราก็มาตรงรายงานแจงยอดนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ แตะตรงรายงานแจงยอดเลยนะคะ นี่ เราก็มาดูค่ะ วันนี้นะคะ สมมุติว่าเป็นวันนี้นะ วันนี้วันที่ สิบเก้า เนาะนะคะ อ่า เราจะ เราเป็นคนแจงไปใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาเลือกเป็นผู้โอนนะคะ แต่ถ้าเราจะเช็คว่าใครโอนมาหาเรา เราก็มาเลือกตรงผู้รับนะคะ แต่ในที่นี้เลือกเป็นผู้โอน เพราะเมื่อสักครู่เป็นคนโอนนะ นะคะ ก็แตะนี้ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็กดเลื่อนไปนะคะ เราก็จะ อ่า เห็นคำว่าค้นหา แตะค้นหาเลยค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีนะคะ อ่า แจ้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่านี่นะคะ เราเป็นคนโอนไป ยี่สิบ คะแนนนะคะ นี่ค่ะ โอนมาที่ดีเห็นไหมคะ แล้วก็มีรหัสด้วย เนี่ยค่ะ อันนี้คือการแจงยอดแล้วก็การดูนะคะว่ารายงานแจงยอดว่าเราแจงไปที่ไหนนะคะ